สวัสดีครับพบกับเบิ้มเกมเมอร์อีกแล้วนะครับกับเกม Line Let Get Rich นะครับหรือเกมเศรษฐีนั่นเอง ตอนนี้ก็ เชื่อว่าทุกคนนะครับที่ได้ การ์ดแพนด้านานะในช่วงอีเวนต์อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็น่าจะได้ไปแล้วนะครับ300เพชรนะครับ ก็ มีมาให้ใช้เพชรกันอีกแล้วกับการสุ่ม จี้เครื่องรางคลาส S นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็สอยไปแล้ว ที่บอกว่าสอยก็คือ100เพชรเสียไปแล้วไม่ได้อะไรสักอย่างเลยครับพี่น้องครับ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ยการ์ดคลาส B อย่างเดียวเลยครับ ไม่มี A โผล่มาให้เห็นเลยนะครับ10อันที่ผมเลือกไปนะครับ ก็ ขอเก็บเพชรไว้ สุ่มอย่างอื่นแล้วกันนะครับ ไปทำอย่างอื่นแล้วกันเพชรผม ก็ยัง ไม่ ก็ตอนนี้ก็ เป็นอีเวนต์นะครับไอ้ตรง สำหรับ การสุ่มเครื่องรางนะครับถ้าได้ G Class S นะครับก็จะได้ นี่ รับเพชร200อันนะครับภายในวันที่22ก็ซึ่งก็คือ อาทิตย์หน้านั่นเอง นะฮะ เดี๋ยว เสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวผมจะลอง 70,000 แต้มภาคทฤษฎีให้ดูนะครับ เดี๋ยวผม นี่ผมให้ดูนิดหน่อยหนึ่ง ดูอันดับที่ดีที่สุด ไม่มาแล้วอยู่ไหนต้องพูดเบตงครับ คนไหนที่จะมาฆ่าเบตง ไม่มีนะครับ เพิ่งรีเซ็ตไปวันนี้นะครับ โอเคนะครับ มาเราลองมาลุยกันสัก ตั้งดีกว่าสำหรับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เมื่อกี้ยังพูดคุยไม่จบนะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ครับเดี๋ยวจะลอง จัดการปั๊ม คะแนน 70,000 ให้ดูนะครับ กับ4เครื่องนะครับตอนนี้ผมมี4เครื่องครบแล้วนะครับ
มาเลยมาเลย
เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ ว่ามันจะปั้นได้ไหมปั้น
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เงินด้วยปั้น มาเบิลด้วยนะครับ70,000 คะแนนนะครับเดี๋ยวลองมาดูกัน ตอนนี้นี่มาเล่นกับน้องแพนด้านานะก่อนเนี่ย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ใครมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับก็แชร์กันได้นะหรือว่าอยากให้ ผมทำอะไรหรือว่า อยากให้ผมทำคลิปตัวไหนทำเกมตัวไหน บอกกันมาได้นะครับกับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับโพสต์ใต้คอมเมนต์นะครับเรายินดีรองรับ
Double 4
ยินดีนะครับยอมรับทุก คำแนะนำนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับกับช่องเบิ้มณรงค์เกมเมอร์นะครับ มันจะมี cast เกมดีๆเกมสนุกสนานมาให้ดูกันนะครับ
10
เจนี่จะเล่น
ตาฉันแล้ว
นะ
Double 4
เจจะเล่นผมเหรอ
ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
5
ฮ่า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 เฮ้ยตรงนี้โอ้โหมุมไส้แตกนี่ว่ะ คูณ2หมดเลยเนี่ย
9
<laughs> อาเจ คุณพี่
ตาฉันแล้ว
ไปเที่ยวไหน
Double 8
โอ้ยหนึ่งมา
ตาฉันแล้ว 5
เฮ้ย ตอนนี้พยายามหาเทคนิคใหม่ๆไหม เพื่อนๆดูกันนะครับ
5
แต่ดันไปเจอเทคนิคการปั๊มซะงั้น
เสี่ยงดวง
การปั๊มแต้มการปั๊มคะแนนนะครับให้ขึ้น ซึ่ง
ตาฉันแล้ว
ถ้าใครเล่นเองไปให้ถึงประมาณแต้ม1
9
ล้านนะครับในแต่ละอาทิตย์นะครับ ก็ พอจบอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยจะได้ของรางวัล ก็อย่างดีนะเหมือนจะได้เพชร90นะครับแล้วก็
8
ตั๋วสุ่มเครื่องรางนะคลาส
ตาฉันแล้ว
S นะครับ
Double 10 ตาฉันแล้ว 8 6 ตาฉันแล้ว
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
8
นี่ อาเจ ขอดูหน่อยเจเอาอะไรมาบ้าง ไม่ใช่อาเจ อะไรบาจัส
Double 4
บาทอัด นี้ไม่ไว้ทำอะไร ถอนเงินคืน
9
เอาเงินคืน 50% ได้
ตาฉันแล้ว
เมื่อแพ้โบนัส
7
ว่า ผมขอเพิ่มตรงนี้กัน จริงๆควรเอามุมนั้นให้เต็มนะ
3
ไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว 6 9
หรือใครมีเทคนิคดีๆนะครับอยากจะแชร์กันไว้ โพสต์กันในคอมเมนต์หรือว่าเข้าไปใน Facebook นะครับ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็หาเพจที่ชื่อว่า
6
เทคนิคการเล่นเกมเศรษฐีนะครับ
เสี่ยงดวง
ตรงนั้นจะเป็น เพจของกระผมเองนะครับ ก็ไปคุยกันพูดคุยกันได้นะ
4
โพสต์ สอบถามอะไรกันได้นะครับ
ตาฉันแล้ว
หรือว่าจะเป็นเกมในเครือ Line นะก็ถามกันได้นะไม่ว่าจะเป็น Line TO Line Pop 2นะครับ
11 ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกันไม่นะ
ได้หมดเลย นะฮะ
ยึดดาวได้แล้ว สร้างโคโลนี5เลือกดาวได้เลย ตาฉันแล้วกลางปี7
เกือบสั่งได้ โอ้โห ได้จ่ายด้วย ไม่ทำงานพี่ท่านเอ้ย
4
บวก2นะ A บวกนั้นเนี่ย
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว10 8
<laughs> ไม่น้อยหน้าเลย
ตาฉันแล้ว5 Double 8
เข้าไป
เลือกดาวได้เลย จัดงานกลางปี
ไปนะจ๊ะ
7
การ์ดมา อะไร ตกใจทำไม
ตาฉันแล้ว3
แหมคุณเธอ
เลือกดาวได้เลย จัดงานกลางปี9
เป็นคูณ4ใช่ไหมโอเคโอเค ที่คูณ4เพราะว่าปกติมาเบิลจะคูณ
ตาฉันแล้วตั้งโคโลนี
จัดกลางปีจะคูณ2ใช่ป่ะครับ
5
คือ มันจะค่อยๆเพิ่มคูณทีละ1ตามจำนวนคนที่คนตก
Double 2
ไปนะครับ อย่างสมมติว่าตอนนี้ผมคูณ4นะครับ แล้วถ้า ตาต่อไปไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าทางอีกฝั่งหนึ่ง ตกที่จัดกลางปีนะครับมันจะกลายเป็นคูณ5ในทันทีนะครับ
แพ้แล้ว
What?
3
ตกใจทำไมเป็นคูณ8
ตาฉันแล้ว11
ผม เลย
สร้าง colony Double 8
โดนซื้อแน่นอ้น
เย ดาวถูกยึดไปแล้ว สร้าง colony
ซื้อเยอะนะจ๊ะโดน78นี่เท่าไหร่63นะ
8
ซื้อของเรา ซื้อได้เหรอ
เย้ ดาวถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว 3
พี่ช่าง มาลุ้นดูว่าจะโดนอันไหนแอปเปิล
7
เฮ้ย เที่ยวมาเบิ้ล
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
ไปข้างหน้านู้
10
นโอ้ยโดนของเขา
ไม่นะ Double 8
ต้องการ6นะจ๊ะ เราจะต้องหวัง triple ละ
Double 8 เสี่ยงดวง
ขายพร้อมไม่ขายทุกเมืองพี่ จัดมา เมืองไหนก็ได้เมืองรวยๆนั่นน่ะมา แหม
4
ยังจะหวัง ทัวริซึมอยู่อ่ะ คุณพี่
เลือกดาวได้เลย ตาฉันแล้ว กลางปี
8
Double 8ไม่นะ
ซื้อแม่งเลยตัวเธอ
ยึดดาวได้แล้ว ตาฉันแล้ว Double 10
ว้าวว้าว
เลือกดาวที่ต้องการเลยตาฉันแล้ว
ได้ ไหม
10
โอ้ยขอโทษกลับมาซื้อได้ด้วย มาพี่เอ๋ย โดนอะไร
10
ดวงนี้ใช้ย่อยนะจ๊ะแพนด้า เร็วๆตัวเธอ เราใช้ใหญ่
ตาฉันแล้ว 8
ก็ตอนนี้ อีเวนต์จี้เครื่องรางนี่
6
ก็มาพร้อมกับ เครื่องราง S ตัวใหม่นะครับ เครื่องนำทางที่เสียแล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว สร้างโคโลนี
เสียแล้วจะมาแจกเราทำไมก็ไม่รู้นะครับ
3 เสี่ยงดวง
เครื่องบินไอ
เลือกดาวที่จะโจมตีเลย
ไวรัส 50%
10
เฮ้ย โอ้ เสียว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 
ตาฉันแล้ว
3579นะครับ อยากได้9
11 เลือกดาวที่ต้องการเลย
โอ้ my god
สร้างหลุมดำ 10 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
ออกแอนโดรเมดา
3
ชอบเสียงดวงอยู่แล้ว
แพ้แล้ว
ตึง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  ตัวเธอสีได้ไหม ก็ดีนะ น่ารักดีนะ
9ตาฉันแล้ว
วันไหนก็เชิญ
Double 2
1.6
ตาฉันแล้ว
โอ้ยังให้เดินอยู่ เฮ้เฮ้
Double 6
เริ่มออโต้เป็นเลยโอ้โห ขายหมดเลยนะเนี่ย อ่ะ ไป
ไม่แล้ว
สนุกสนาน นะครับ
3
ยอมละกัน
ไม่นะ
โอ้ ยอมแพ้ ยกเลิกไม่เอา
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ต่อเพื่อจะ <laughs> ไหนๆก็ชนะแล้วผมแล้วนะพี่ เอา ออกไปซะแล้ว เลือกตัวนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค ไปช่วยผมลุ้นเนี่ย เหมือนผมจะได้ นี่ โอ้ เต็มครับเต็ม ขายก่อนแล้วกัน ไหนๆก็มาขายแล้วนะครับ ขาย ผมสุ่มได้อีก2ผมจะจัดช่องว่าง <laughs> โอเคนะฮะ เราไปดู เราไปสุ่มกัน นั่นแหละครับ อีก2ชิ้นนะผมให้โอกาสคุณอีก2ชิ้น เย้อีก1ชิ้น เฮ้ยผมว่าคง จะได้ไม่น่าได้เยอะนะ ขอบใจมาก ขอบคุณมาก ที่ให้การสนับสนุนกันเป็นอย่างดี100เพชรหมดไปกับการสุ่มซุ้มนะครับ โอเค ยังไงเพื่อนๆก็ ลองสุ่มกันได้นะครับกับเครื่องราง คลาส S นะครับ ถ้าได้ด้วยการสุ่มเราจะได้เพชรต้อง200นะ ไงก็ มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับกับเบิ้มเกมเมอร์นะครับ คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ